สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แช่ม แช่มรัมย์หายจากวงการหันหน้าเข้าสวนยางเป็นนักร้องเสียงดีที่มีเพลงฮิตติดหูทั้งหัวใจมักง่ายและกรุณาฟังให้จบที่ดังเป็นพลุแตกในช่วงเวลาหนึ่งในวงการเพลงแต่ห่างหายมาหลายปีก็ยังไม่เห็นแช่ม แช่มรัมย์หรือนิวัฒน์แช่มรัมย์มีเพลงใหม่มาฝากแฟนๆสักทีก็จะมีแต่เอาอินทผลัมทั้งแบบสดและแบบแปรรูปมาฝากพิธีกรในรายการต้มยำอมรินทร์จริงจังขนาดนี้ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่าพี่แช่มจะทิ้งไม้ไปเป็นชาวสวนซะแล้วถามว่าทำไมอยู่ๆหันมาทำสวนทำไร่อินทผลัมเจ้าตัวกล่าวว่าปีนี้ผลผลิตออกเป็นปีที่2ของอินทผลัมซารีนามาตินอยู่ที่โคราชถามว่าตั้งชื่อสวนเป็นชื่อของลูกเจ้าตัวกล่าวว่าใช่ครับบังเอิญปีนี้มาเข้าสู่ช่วงโควิดพอดีเลยเด็กๆก็ได้อยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์แล้วทีนี้เด็กๆจะไม่ค่อยสนใจกินอะโวคาโดหรือผลไม้พวกนี้ก็เลยมีแนวคิดว่าเราควรที่จะมาแปรรูปให้เด็กๆกินง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นไอศกรีมคุกกี้แยมหรืออะไรพวกนี้ครับอินทผลัมในบ้านเราปีนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเรียกว่าล้นตลาดจากราคาที่สูงปีนี้ก็ราคาแข่งขันกันถามว่าทำเอาไว้เพื่อมีธุรกิจให้กับลูกๆเลยไหมเจ้าตัวกล่าวว่ามันเป็นผลผลิตของเขาเองที่เราตั้งชื่อให้กับลูก2คนและผมอยากให้เขาได้เริ่มต้นทำได้เรียนรู้จากผลผลิตของเขาคือให้เขาได้มีวิชาติดตัวในอนาคตเขาจะได้รู้ว่าการทำน้ำเป็นแบบไหนการทำคุกกี้เราก็จะสอนเคล็ดลับเหมือนกับสูตรเอาไว้ให้เขาถามว่าคนไม่รู้ว่าพี่แช่มเคยทำสวนมาก่อนมีข่าวว่าไม่ค่อยมีงานงานหดก็เลยต้องไปเป็นเกษตรกรหรือรู้สึกว่าหมดยุคเราเจ้าตัวกล่าวว่าคือในช่วงของการทัวร์คอนเสิร์ตยังมีตลอดทุกปีนะครับแค่ในช่วงของโลกโซเชียลที่มีศิลปินเกิดใหม่ขึ้นมาแบบนักร้องประกวดนักร้องที่เกิดจาก YouTube มันก็เยอะนะแต่สิ่งที่หลายๆคนเขาให้กำลังใจเราโชคดีที่มีความเป็นอมตะคือนักร้องสมัยก่อนย้อนไปไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่ยไมโครไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครที่เป็นศิลปินยุคก่อนเพลงเขาตัวตนเขาเนื้อหาเพลงมันยังมีความเป็นอมตะถามว่ามีเพลงฮิตเป็นอมตะเหมือนกันเป็นเพลงลายเซ็น signature อย่างเช่นหัวใจมักง่ายหรือกรุณาฟังให้จบโดยเฉพาะกรุณาฟังให้จบเจ้าตัวกล่าวว่ามันเป็นเพลงแรกที่ทำลายสถิติวิวใน YouTube ของประเทศไทยซึ่งแต่ก่อนเพลงบ้านเราดังสุดก็น่าจะเป็นเพลงพี่เบิร์ดที่มียอดวิว12ล้านวิวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ